คือไม่รู้สึกว่ามันระคายเคืองนิ้วครับ เนี่ย คือใส่แบบใส่กดทุกอย่างปกติหมดเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว GameSir ทุกคนนะฮะ ผมจะมารีวิวเจ้า Gamesir Talons Finger Sleeve นะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการเล่นเกมโทรศัพท์มือถืออีกแล้ว หรือจะไปใช้กับแท็บเล็ตก็ได้ แต่เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่า โดยอย่างแรกนะฮะที่เห็นกันอย่างชัดๆเลยก็คือ มาในรูปแบบของซอง เพราะว่ามันเป็นผ้านั่นเองอุปกรณ์ของเราตัวนี้ มันก็เลยใส่มาในรูปแบบของซองนะครับซองก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นซองที่ด้านหน้าเป็นใสๆให้เห็นตัวสินค้าได้เลยนะครับ ก็จะมาทั้งหมด 2 ชิ้นใส่ 2 นิ้วนั่นเอง โดยเจ้า GameSir Talon เนี่ยครับเรียกกันแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยก็คือปลอกหุ้มนิ้ว หรือว่าถุงนิ้วนั่นเอง ปลอกหุ้มนิ้วอันนี้นะครับถูกออกแบบมาสำหรับการช่วยเล่นเกม ช่วยให้มีสัมผัสที่นุ่ม ลดแรงเสียดจากหน้าจอ ไม่เจ็บนิ้วจากการเสียดสีกับหน้าจอนะครับหรือบางคนอาจจะมีเหงื่อออกอะไรแบบนี้เจ้าตัวนี้ก็ช่วยได้ แล้วอีกอย่างนะฮะควบคุมได้อย่างลื่นไหล ด้วยวัสดุผ้านำไฟฟ้าที่มีความยืดหยุ่นไร้ตะเข็บสวมใส่สบายได้ทุกขนาดนิ้วมือ เหมาะกับการเล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่า นี่เขาก็จะใส่กับกระดาษมาให้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะใส่นิ้วให้ดูว่าจะเป็นยังไงดูนะ นี่เราก็ดึงออกมาเลยทั้งสองอันปึ๊บ สมมติว่าผมจะใส่กับนิ้วโป้งเนาะส่วนมากคนก็ใช้นิ้วโป้งเล่นใช่ไหมโทรศัพท์ใส่กับนิ้วโป้งไปเลยนี่ได้แล้วหนึ่งข้างใส่ง่ายฮะใส่ง่ายใส่สบายมาก นี่เรียบร้อยเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูการใช้งานจริงดีกว่ากับโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวผมจะลองใช้เล่นเกมดูให้ดูแล้วกันนะฮะเป็นเกม Sausage Man เดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูเลยเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยครับเหมือนนิ้วเราปกติเลยแต่ว่าสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือความลื่นไหลในการแบบการที่เราใช้นิ้วลงไปสัมผัสที่หน้าจออย่างเงี้ยมันช่วยให้เราแบบเล่นเกมได้ลื่นมากขึ้นการบังคับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปในโหมดการเล่นให้ดูเนาะตัวถุงนิ้วนะฮะก็จะมาในรูปแบบของผ้าสีออกสีดำเนาะแล้วแซมด้วยสีขาวแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ GameSir รวมถึงขอบของถุงนิ้วเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับก็เพิ่มแบบความเท่ขึ้นมาเลยเราลองเล่นกันเห็นไหมมันสามารถควบคุมได้แบบลื่นไหลมากขึ้นนะฮะคือเวลาที่เราเลื่อนนิ้วไปใช่ไหมครับเนี่ย มันจะช่วยให้เราแบบว่าลดแรงเสียดทานนะครับระหว่างนิ้วเรากับจอโทรศัพท์เห็นไหมมันจะเลื่อนง่ายขึ้นมากเลยหรือแบบใครเหงื่อออกอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยเป็นคนที่เหงื่อออกมือเยอะมากๆก็สามารถแบบว่าช่วยในการแบบตัดเหงื่อออกไปจากจอโทรศัพท์เราทำให้เราอะควบคุมโทรศัพท์ได้ง่ายมากขึ้นปกติเลยครับใช้งานง่ายมากสวมใส่สบายครับคือไม่รู้สึกว่ามันระคายเคืองนิ้วครับเนี่ย คือใส่แบบใส่กดทุกอย่างปกติหมดเลยครับแล้วข้อดีคือมันลื่นมากๆทำให้เราเล่นเกมได้แบบว่า smooth อะครับสำหรับใครนะฮะที่แบบว่าชอบที่จะเล่นเกมโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นแบบ PUBG Free Fire Sausage Man ROV หรือว่า LOL อะไรอย่างเงี้ยครับคือหรือว่าเกมโทรศัพท์มือถืออย่างอื่นก็ได้นะที่เราต้องใช้นิ้วในการบังคับเนี่ยเราสามารถเอาเจ้าถุงนิ้วตัวนี้ไปใช้งานได้เลยเพราะว่ามันสามารถใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์อยู่แล้วเนาะเพราะมันไม่ใช่อุปกรณ์ไฟฟ้าครับมันสามารถใส่กับนิ้วแล้วก็ใช้งานได้เลยแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าถุงนิ้ว อันนี้บอกเลยว่า very good แน่นอน ใครที่อยากได้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้า IT ชั้นนำได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Banana IT IT City Advice JIB นะครับ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้ในร้าน Gamesir Thailand นั่นเอง โดยราคาเจ้าตัวนี้นะครับ เพียง 149 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าซื้อไปใช้แล้วคุ้มมาก ๆ อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า Gamesir Talons Finger Sleeve ตัวนี้นะครับผม แล้วรีวิวตัวหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนของทาง GameSir นะฮะ รอรับชมกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ